มาดูบนเวทีครับ ช่วงนี้แจ้งมา10,000 กับ 3,000นะครับ ยกแรกครับ ตรงนี้ก็จะลืมไปต่อกันที่นนท์สายน้องว่านะครับ คู่เอกซุปเปอร์แบงค์ช่างศรียุทธพรเจอยอดขุนพลบินอุบลนะครับ บ้านนนท์สายน้องว่าอำเภอวังหินนะครับบ้านของทีแว่น ยกแรกครับ การเพชรสัมผัสครับบนเวที มาเลยครับ โอ้ยเสือกัปตันครับบวกด้วยหมัดครับ เอาตามด้วยแข้งครับโอ้ยบวกศอกแผนเพชร โอ้ ด้วยศอกครับ เอาเลยครับได้ดูของดีเลยครับคู่นี้ครับ มีอาจารย์บันเทิงอาจารย์เมฆดำมีสท นี่สทบอล อ้าวมี เพชรสามโคกอ้าวเพชรสามโคกมาด้วย ยกแรกครับ5 ยกครับคู่นี้ครับ แดงนี่สั้นกว่าน้ำเงินได้สูงได้ลอยครับ นี่ครับมีลูกถีบครับ เป็นลูกหลานจากฝั่งอำเภอเมืองครับแต่ว่ามาซ้อมที่กันทรมครับ
ก็ขอย้ำมิตรรักแฟนมวยทุกท่านครับ 12 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ
ยังไม่เคยเจอนะครับ เมื่อก่อนนี้เราตัวเล็กกว่ามากนะครับประกบกันนะครับ น้ำหนักไม่ลดนะครับ เราก็ไม่ได้ต่อยกันนะครับ
ที่เทศบาลตำบลพายุนะครับ
แต่วันนี้เราได้สูงครับ เราได้สูง
ดูฟรีนะครับ มีรางวัลให้ท่าน
มาชก เล่นไม่ได้ครับเซียน
เพียงแค่บัตรโก100 บาทนะครับ ก็จะมี
ที่ชกแล้วครับผมนะครับเอาไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
บัตร 1ใบ นะครับมีรางวัล
นะครับ
ยิ่งใหญ่ครับ
เรา
พี่น้อง
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
อาจจะเห็นนะครับรางวัล ทางด้านทิศตะวันออกนะครับมี
ถ้ามวยเราไม่สู้ซีเรียสแต่ว่าถ้าแบบนี้เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ
รถขนมาเป็นคันเลย รางวัลวันที่ 12 มกราคม
โอ้เยอะครับ ผมจองเครื่องซักผ้าครับ
เครื่องซักผ้า
ผมจองแล้วผม
โอ้ จองให้เราบ่
จะอุดหนุนสัก
เล่นแบบ
2 ใบครับ
2 ใบก็200ครับ200 นะครับ
ถ้าแพ้ชนะ
ใบละ100 นะครับ
ครับผมนะครับ
12 มกราคมอย่าลืม
ครับ
นะครับบอกแล้วก็ต่อได้เลยครับ
เราจะไม่วัดกันที่เวที
นี่ครับเพชรสามโคก
บ้านนอกเราจะวัดกันที่เวทีมาตรฐาน
ตอนนี้ก็อยู่ในสังกัดของเสี่ยเด่นเพชรสีทองครับล่าสุดก็คว้าชัยสวยงามแล้ว
ถ้าน้ำหนักเราได้เราถ้าน้ำหนัก ทำน้ำหนักสู้เราไม่ได้แน่นอนนะครับ คู่นี้คู่บิวตี้ครับ
มาดูยก2ครับ แผนเพชรอ้าวเดี๋ยวดูว่าสทบอลจะอัดฉีดหรือเปล่าครับเจ้าของสีเสื้อ
ครับผม ไปหมดครับผมไปหมด
มุมแดงครับน้ำเงินเสือกัปตันครับที่จากเหล่าโซโก้ครับ โอ้ยศอกครับมาดูครับ นักเลงเข่าครับมาแล้วครับเสือกัปตัน พยายามแก้ด้วยศอกครับแทนเพชร ยกที่สองเลยครับ
แยกกายยังแพ้
สูงยาวดีเหลือเกินครับเสือกัปตัน คู่ต่อไปนี่มนต์สวรรค์กับโชคดีครับ นั่งรอเลยครับนั่งรอเลยครับ มนต์สวรรค์ มาโชคดีมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูครับ บรรยากาศโชคดีแจ้งที่หมื่นกับ 13,000อ้าวเสียก๊อฟคู่ต่อไปนะก็มี 13,000
ครับผมนะ ไม่แพ้นะนินจาไม่แพ้นะครับ ครับผมครับ
ยกที่สองครับ
ครับผมนะขอบคุณทุกท่านนะครับ
ดูครับ โอ้ ดูครับการวางแผนครับ ชกกับมวยสูงสูงยาวๆครับ แกยังไงครับนี่หมดยกที่สองย้ำเลยครับ คู่ต่อไปนี่ จะเป็นมนต์สวรรค์กับโชคดีนะครับเอาขึ้นมารอกันเลยครับ หลังจากนั้นนี่ให้ ทีมงาน แพรวพราวกับเลมินะ อินซีเหล็กเพชรอลังการ ซุปเปอร์ไนท์นราวิทย์น้องแชมป์เทพเทวราช แล้วก็ข้ามไปนู้นนะครับ มงคลเพชรกับพรสวรรค์นะครับ
ครับผมครับ ขึ้นครับ
อาจารย์เน่งครับอาจารย์เน่งที่ประชาสัมพันธ์ครับ
เวรกรรม <laughs> ไม่ต้องคิดครับผมดูผลงาน ไม่เป็นไรครับพี่สมานครับต้องขอบคุณมากนะครับ เราได้มาแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ
ดูยกสามนะครับ ยกสามแผนเพชรแดงโอ้เสือกับตันโอ้แข้งขวาครับยาวดีเหลือเกินครับ
ครับผมครับ
ลงล่างครับดูครับวิธีอ้าวโอ้โหเอาแล้วครับดูแล้วครับแผนเพชรดูแล้วครับ ดูครับศอกครับไม่โดนไม่โดนเอามีทีบโอ้ เริ่มแรงขึ้นมาครับแผนเพชร เอาลงล่าง หลุดครับแข้งขวาเสือกัปตัน ประเภทเตี้ยสั้น แผนเพชรครับ
ครับผมครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้ปวดล่างเลยครับ ยกที่3นะครับ แข้งขวาครับ เสือกัปตัน ได้มาแข้งหนึ่งแข้งนี้โยนตัดล่างยัง โอ้ยดูครับบวกด้วยหมัดครับเสือกัปตัน ดูครับหมัดขวา แข้งไม่โดนครับ ถีบ ถีบด้วยขาครับ คอยขยับครับ ยก3นะครับ หมดยกที่3ครับ ทีมงานโชคดีครับที่ประชาสัมพันธ์ครับทีมงานโชคดี ทาง มนต์สวรรค์นี่สู้ที่500ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับคุณต่อรุ่งพนุวิยา นะครับทุกท่านเลยนะครับ ทางท่าน นายกอบจศรีสะเกษครับ
โอเคครับผมโอเคครับแรงอะไรอ่ะ
ท่านนายกเพชรรณกุล
คุณตาสุขแห่งนักเกียรติครับผมนะครับ
นะครับ ขอบคุณทาง โปรโมเตอร์ ดร.อภิชาติรัศมี นะครับช่วยกันสรรสร้างครับ มาดู ยกสี่ครับ มาดูยกสี่ครับโอ้โหดูครับ โดนจับอ้าว แข่งเริ่มทำงานนะครับเสือกัปตันครับ ประเภทสูงยาวครับ ยกสี่ครับ หลุดโดนครับ แผนจังหวะสองครับ กินลูกพลาด โอ้ดูครับลูกที แข้งขวาครับเสือกัปตัน แผนเพชรขยับเข้าซ้ายครับ ดูครับลูกทีบังเลยครับ ลูกทีโอ้ยดูครับโอ้คืนมาขวานี่ มาหนักครับ แข้งขวาครับตามด้วยหมัด อ้าวลื่น อยู่ห่างนี่โดนลงแข้งครับทางด้านของแคนเพชร รูปร่างช่วงชกนี่เสือกัปตันนี่ สูงลอยครับ ยกที่สี่ครับ หมดยกที่สี่ครับ ตัวต่อไปมารอเลยนะครับ ให้มารอเลยนะครับ วันนี้แฟนหมัดแฟนมวยก็ไปต่อกันที่ เวทีมวยโรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่านะครับ ในการนัดการกุศล ซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่านะครับโดยท่านสุวรรณอินทแสง คู่เอกนี่ซุปเปอร์แบงค์ช่างสิงห์อุทุพรนะครับเจอยอดขุนพลวินอุบล วันที่ 25 นะครับคริสต์มาส ส่วน 29 นะครับนี่ต้อง แจ้งตั้งแต่เนิ่นๆนะครับรายการนัดดีของ ท่านทนายธนรินทร์พงเพชรครับ
ครับผมครับ
29 ที่โรงเรียน
ที่
ที่อบต.ดินแดนนะครับ จัดชิงแชมป์2รุ่นนะครับ วันที่ 29 นะครับ
อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งแล้วคู่เรานะครับ
พระจันทร์ฉายวอเพชรชนจันทร์กับหน้าสวนโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล แล้วก็ไปดู1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มรุ่น 57 เก่งไทยแลนด์ช่างนายมวยไทยนะครับ แล้วก็ย้อนยุคจิ้งเหลนไฟบีหนึ่งเภสัชกับธนากร ลุมพุกยิม นี่ไปดูป้อมเพชรเพชรแสงทองจะเจอเพชรฟ้าโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลคู่เอกไปดูเพชรสุขวัญ จะเจอกับจกดำอวัฒนาครับ เจ้าที่อบตดินแดงครับ ยกสุดท้ายครับแทนเพชร แดง น้ำเงิน เสือกัปตันสอจิตประเสริฐครับ 2,000 มาดูครับพลิกเหลี่ยมครับ โอ้ ถือว่ายัง เอาดูก็ต่อเนื่อง ลูกที พยายามที่จะโอ้ยดูครับมาดูครับ พยายามอัดลำตัวครับแทนเพชร ดูโดนสวนไปหมัดครับ เสือกัปตันแก สายพลิกครับ แกเตะวืดครับ เอา มา แทนเพชรแดงน้ำเงินในเสือกัปตันครับ ครูวันดีเพ็งชัยครับที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ด่วนเลยครับครูวันดีเพ็งชัยครับ พบครูอภิชาติด่วนครับ คุณครูวันดีเพ็งชัยที่หลังประชาสัมพันธ์ด่วนเลยครับคุณครูวันดีเพ็งชัยครับ เดี๋ยวรอผลครับ ไปที่อำเภอเหล่าเสือ